สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาแพ็คฤาษีผสมนะคะ ไว้ แพ็คเอาไปส่งลูกค้ากันนะคะ วันนี้ก็มียอดฤาษีผสมเข้ามานะคะ จริงๆก็มีสั่งกันเข้ามาทุกวันนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้เนาะ สีที่มีเยอะก็จะเป็นสีนี้นะคะ นี่เลยนะคะ นี่ สีนี้จะมีเยอะมากนะคะ ทุกคนก็จะเป็นสี ตรงกลางใบก็จะเป็นสีม่วงอ่อนนะคะ แล้วก็ไล่มาเป็นสีม่วงเข้มนะคะ สีนี้มีลูกค้าสั่ง6แก้วนะคะ 6 กระถางด้วยกัน แล้วก็จะขายอยู่ที่กระถางละ 35 บาทนะคะ 3 กระถาง 100 บาทนะคะ ทุกคน แล้วก็เวลาเราจัดส่งเราก็จะมีการ ห่อด้วยกระดาษแข็งแบบนี้นะคะ เพื่อที่เขาจะได้ ไม่ช้ำนะคะ ใบของเขา เนี่ยค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นที่ป๊อกชำไว้นะคะ ก็จะมีชำไว้แล้วก็เอาไว้ขายบ้าง แล้วก็ เอาไว้ขยายพันธุ์ทำเป็นแม่พันธุ์เพิ่มนะคะ ทุกคนเราก็จะต้องขยายให้ได้เยอะๆนะคะ จะได้ทัน เอายอดเขามาปักชำนะคะ ตรง นี้ก็เป็นที่มีลูกค้าจองไว้นะคะ อันนี้มีลูกค้าจองไว้ทั้งหมด 20 แก้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เตรียม ชำสีไว้นะคะ ให้ลูกค้าได้ครบทุกสีทั้งหมด 20 สีนะคะ ตอนนี้มี 20 กว่าสีแล้วค่ะ แต่ว่าสีที่พร้อม แล้วก็มีเยอะเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 7-8 สีนะคะที่เราสามารถแบ่งได้นะคะ แต่อันนี้เป็นลูกค้า พิเศษนะคะ ขอมา ก็คือว่าจองนานแล้วนะคะ ก็เลยให้แบ่งให้ไปได้บ้างนะคะ ถ้าใครที่ชอบฤาษีผสมนะคะ ตอนนี้เราก็ มีแบ่งขายนะคะ แก้วละ 35 บาทนะคะ ทุกคนก็ มีหลายสีนะคะ เนี่ยค่ะ มีหลายสี นี่ก็เป็น สีนี้เป็นสีที่เป็นสีใหม่นะคะ นี่ ตรงด้านนี้ก็เป็นที่เราชำนะคะ เขามีรากแล้ว แล้วก็ออกมารับแสง ปลูกฤาษีผสมจะต้องพยายามให้โดนแสงบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าฤาษีผสมของเราเนี่ยได้รับแสงที่เพียงพอเขาจะเล่นสีสวยมากนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ย ถ้าเราตัดชำไปเรื่อยๆนะคะ สีของเขาก็จะแปลกแล้วก็จะเพี้ยนไปจากต้นเดิมด้วยนะคะ อย่างเช่น สีนี้นะคะ สีนี้นะคะก็จะเล่นสี เมื่อเขาได้รับแสงเขาก็จะเล่นสีเห็นไหมคะ แต่ว่านี่ก็เป็นพันธุ์เดียวกันนะคะ สีนี้ก็ยังไม่ค่อยเล่นเนาะ ก็เวลาเราส่งไปถ้า บางทีอะถ้าสีไหนที่ไม่เหมือนกับในรูปแสดงว่าเขาแบบขาดแสงนะ แต่ว่าเราก็ส่งให้ตรงปกทุกสีนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะ ไลน์ของป๊อปก็เป็นเบอร์โทรนะคะ สามารถโทรเข้ามาสั่งได้ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สำหรับคนที่ไม่สะดวกในการ ออกไปโอนเงินเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ถ้าเกิดใครไม่มีแอปก็ ไม่ต้องออกไปโอนให้เสียเวลานะคะ เราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ